แจ้ ดนุพล ที่สุดของหัวใจ หากค่ำคืนนี้ หัวใจไม่แตกยับเยินเสียก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอน รอก่อนวันพรุ่งนี้ เคืองกันเรื่องไร พรากกันด้วยเหตุใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไป ใยถึงไม่เหมือนเดิม ถ้าพรุ่งนี้ดวงใจยังโกรธ ฉันโทษใครได้ เป็นกรรมของใจ ถ้าเธอโดนผลักไส ทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับซ้ำมากี่ครั้ง หัวใจยังไม่จำ ซ้ำยังให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไป จึงช้ำใจ อดทนไว้ก่อนนะใจข้าเอ๋ยข้าวอน จงแข็งแกร่งแล้วทนต่อ ให้ถึงวันพรุ่งนี้ พบเธอแล้วถาม อ้อนวอนให้เธอเห็นใจ แต่ถ้าพรุ่งนี้ดวงใจยังโกรธ ฉันโทษใครได้ เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนผลักไส ทำอย่างไรพรุ่งนี้ นับซ้ำมากี่ครั้ง หัวใจยังไม่จำ ซ้ำยังยอมให้ทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไป จึงช้ำใจ